สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ และราคาทองเมื่อวานมีการปรับเพิ่มขึ้นรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ และราคาทองวันนี้มีการปรับเพิ่มขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูราคาทองกันเลยนะคะ ก่อนที่จะดูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ราคาทองตามประกาศสมาคมค้าทองณเวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาทีครั้งที่หนึ่ง ราคาทองแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นหกร้อย บาท ส่วนทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้า นะคะ ขายออกอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท รับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสี่สิบเจ็ด บาท สิบสอง สตางค์ค่ะ เช้านี้มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ สี่ร้อย บาทค่ะ และสปอตโกมีการปรับเพิ่มขึ้นเนื่องจากได้รับความกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินเฟ้อค่ะ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดจุดสองจุดสองศูนย์ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งจุดหกหนึ่งศูนย์ มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ หนึ่งจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดสามเจ็ด มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กันต่อเลยนะคะ ซึ่งจะมีราคาทองครึ่งสลึง หนึ่งสลึง สองสลึง แล้วก็หนึ่งบาทค่ะ ราคานี้ยังไม่รวมค่ากำเนิดนะคะ ซึ่งค่ากำเนิดแต่ละร้านจะราคาแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักต่อกรัมของราคาทองค่ะ ออสลิส ฮั่วเซ่งเฮง แม่ทองสุก แม่ทองใบ ออโรร่า กันต่อเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ